ห้ามเล่นเกม คนเดียวเด็ดขาดถ้าไม่อยากพบเจอกับ
วิธีรักษาอาการปวดหลังในผู้สูงอายุ
อันสุดสยอง ซึ่งเกมนี้เล่นได้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนเท่านั้น ให้ทุกคนก้าวเข้าไปใน คนเดียว ปิดผ้าม่าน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 ให้ครบ เตรียมเครื่องอะไรก็ได้ที่สามารถเล่น
It's wrong, guys. Guys, what happened?
และให้เริ่มเปิดเพลง
広がる闇の中交わし合った革命。
สำหรับคนที่ไม่เคยฟัง เพื่อเริ่มเกม ให้ทุกคนเอาเก้าอี้วางไว้ตรงกลาง
สถานที่ท่องเที่ยวของ Jolly Flop Tropica
หลังจากนั้นก็เริ่มเปิดเพลง
広がる闇の中交わし合った革命のちぎり誰にも邪魔させるわけには
ถือไม้ขีดไว้ในมือโดยที่ไม่ต้อง
ท่องไม่สกุลแม่ห้าถึงแม่5 ล้านนะคะ
และเริ่ม เดินให้ครบ
5 ล้าน
รอบ ไม่ต้องรีบเดินนะ เดินรีบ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 ก็ได้ หลังจากที่
ท่องไม่สกุลแม่ห้าถึงแม่5 ล้านนะคะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเพลงหยุดให้รีบ
Aku sayang, kamu juga sayang.
แปลว่าคุณได้ชนะเกม แต่ถ้าเพลงไม่หยุดแล้วแล้วก็แปลว่าคุณได้นำพา
สมสมองคนมอญเลิกแจก
เข้ามาในบ้านของคุณ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือถ้าสมมติว่าเก้าอี้ได้ แปลว่าคุณต้องรีบ
จูดี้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 
จากห้องนี้และห้ามกลับมา
ท่องไม่สกุลแม่ห้าถึงแม่5 ล้านนะคะ
อีกเด็ดขาด แท็กคนที่ 3 ในเมนพร้อมเดาว่า
Aku sayang, kamu juga sayang.